ข้างนอกเลยพี่ตีเป็นนอกไฟเลย ตัวยังสวยอ่ะอ้าวอะไรครับอะไรเนี่ยโดนไหมโดนไหมนี่ก็อยู่กันที่หมายเดิมนะครับสะพานบาเก่าแหลมแท่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทางมานะนี่เข้าจากทางเสาธงแล้วก็เดินเลาะคานมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาถึงจุดนี้อันนี้เป็นจุดปลายสะพานแล้วนะครับอุปกรณ์ที่ใช้จะมีไฟล่อหมึกนะครับแล้วก็แบตนะครับนี่โยเบาไซส์ใหญ่สุดนะครับนี่ถ้าไซส์เล็กมันจะเป็นขนาดนี้นะแต่วันนี้ผมจะเอาไซส์ใหญ่ลงก่อนวิธีตกก็นะครับปล่อยถึงพื้นเลยครับพอถึงพื้นเสร็จปุ๊บเช็คสายไม่ต้องตึงมากนะครับแล้วก็ค่อยๆเคาะเข้ามาในไฟเรื่อยๆม้วนนิดเดียวพอโดน ใช่ผมว่าใช่นี่ตัวแรกมาแล้วอุ้ยตัวสวยอุ้ยมันกอดโยกอดโย ใหญ่มาก ตรงข้างนอกเลยพี่ตีเป็นนอกไฟเลยอุ้ยตัวดิตัวยังสวยอ่ะ ใส่ถุงว่าใส่ถุงเดี๋ยวร่วง ไม้แรกเฮ้ยเมื่อกี้ผมลงไม้แรกดิ
ใช่ไม้แรกเลย
ไม้แรกโดนเลยเดี๋ยวเอาถุงมาอยู่ครับขอบคุณมากครับ ดู พี่ทำไงดีอ่ะ เอ้าโดนคู่
โดนคู่ครับ
หลุมเดียวกันนะเนี่ย
โอ้ย
เอ้า เอาเข้ามาข้างในหน่อยพี่ ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ โอ้โหตัวยังสวย ได้ไหมได้ไหมขึ้นมาแล้วอยู่ไหนอยู่ไหน อุ้ยตัวสวยตัวสวยอุ้ยดูตัวเท่ากันเลย ไม่ใช่ละ เอ็มโยเบาโอเคขอบคุณมากครับมายัง
ยังครับยังครับ
โอ้วิ่งวิ่งวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง เอ้าได้ตัวจริงเหรอ เอานึกว่าแกล้ง
โยใครครับ
โอ้โห
อ้าวของพี่เอ็มครับ
เอาจริงนึกว่าแกล้งเนี่ยแกล้งจนคนไม่เชื่อเอ้ามาแล้วตัวแรกครับ
มาแล้วครับ
ประเดิมแล้ว
โยใหม่
นี่อันนี้เป็นโยจิ๋วนะไซส์โยจิ๋วโอเคครับนี่ได้กันทุกคนแล้วบริเวณนี้ ไหนไหนพี่ขอชมผลงานวันนี้หน่อย ไหนโอ้โห <laughs> รอจัดเป็นถุงเลยโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
มาแล้วหลังจาก เงียบกันมาพักใหญ่แล้วดูต้องสาวขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหม ไอสายมันไปพันปลายไกด์ เอาเกี่ยวตีนอีกอ้อย ดูแล้วตัวสวยตัวสวย ครับมาแล้วแต้ม2หลังจากผ่านไป1ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าสวยเลยงานนี้ ใส่ถุงก่อนใส่ถุง มาแล้วครับตัวที่3ตัวเล็กแต่จับโยใหญ่นี่โอ้เกี่ยวมาหนวดเดียว อ้าวอะไรครับอะไรเนี่ยโดนไหมโดนไหมอยู่ไหนอยู่ไหน
ยกแค่ไม่ขึ้นพี่ โอ้โห
นี่จะว่าไป
ตัวเท่าโย
หมึกล่วงน้ำ ได้ทั้งทีหมึกล่วงน้ำ มาถ่ายไม่ทันตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้
20ป่ะพี่
โอ้โห ตัวละชั่วโมง โอ้โหกว่าจะได้แต่ละตัววันนี้กินยากมาก อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่อยู่ อุ้ยมาติดต่อกันเลยครับตัวนี้สงสัยเริ่มจับแล้วมั้งเนี่ยโหนั่งเงียบกันมาน้ำเป็นชั่วโมงกันน้ำมันไม่ไหลไง น้ำมันนิ่งสนิทเลยแล้วมันก็ไม่จับ เอ้าโดนแล้วข้างนอกอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยพี่ ขอ แล้ว ตัวแม่งยังเล็ก กัดนิ้วด้วย
โอ้ย
โอ้ไปแล้ว
โอ้ยตึงมือเลย
วันนี้มีแต่ไซส์สวยๆนะพี่รู้สึกโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบหลุดเกือบหลุดลอยขึ้นมาเลย
ยิงด้วย
นี่ มาแล้ว เนี่ยพอจะกลับบ้านเป็นเงี้ยแหละ โอเคครับได้เวลากลับบ้านแล้วสรุปผลงานวันนี้ได้6ตัวครับหมึกจับไม่ดีเลยเพราะว่าน้ำมันเอื่อยอยู่พักใหญ่เลยครับพอเวลาจะตกจริงๆก็ไม่กินอีก เนี่ยครับผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้เลยขอบคุณมากครับ ไปก่อนครับผมสวัสดีครับ